สวัสดีครับผม อยู่กับช่อง DoorDream อีกแล้วนะครับ <coughs> วันนี้ก็ยังอยู่กับ WCF หรือชื่อเต็มๆก็คือ World Collectible Figure นะครับ วันนี้ location อาจจะแปลกๆ เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนึง เพราะว่าผมค่อนข้าง อ่ะพูดตอนนี้ผมป่วย ตอนนี้อยู่ในการกักตัวอยู่นะครับ location ก็เลยจะเป็นแปลกๆ วันนี้ไม่ได้จะมารีวิวอะไรนะฮะ แต่ก็เหมือนรีวิวหรือเปล่า ก็กึ่งๆรีวิวนะฮะ แต่วันนี้จะมาสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับการเลือกซื้อ WCF สำหรับคนที่ซื้อเป็นมือสองแต่ไม่มีกล่อง อ่ะ ใครจะเก็บ WCF นะครับ ต้องรู้ไว้ก่อนว่า บางครั้งเวลาเราไปซื้อตามเพจตามร้านอะไรเงี้ย มันจะมีครับร้านที่แบบเป็นมือสองไม่มีกล่อง อ่ะ มือสองไม่มีตำหนิ ไม่มีกล่อง มือสองมีตำหนิ ไม่มีกล่อง อ่ะ ก็ว่ากันไป แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันคือของแท้หรือของปลอม เพราะว่า WCF นี่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเห็นสภาพอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มีของปลอมนะครับ บอกให้ เห็นง่ายๆอย่างเงี้ยแต่มีของปลอมทำขายนะอ่าพวกตัวแพงๆ ตัวแรๆนี่ทำขายกันแบบกระจุยกระจาย แต่ก่อนของปลอมเนี่ย <coughs> จะดูง่าย ก็คือกล่องมันจะ กล่องมันจะไม่เหมือนเลยอะกล่องมันจะประหลาดไปเลย แต่เดี๋ยวนี้กล่องก็เหมือน เหมือนยันฐานที่ก่อนที่ก่อนของปลอมเนี่ย ฐานจะเป็นสีฟ้าเหมือนกัน แต่ขุ่นกว่าหรือเปล่าหรือใสกว่าที่ไหนแต่จำไม่ได้ แต่ของปลอมแน่ๆก็คือ ไอ้ตรงแกนแท่งค้ำเนี่ย จะเป็นสีฟ้าเหมือนกับฐาน อ่า ของปลอมสมัยก่อนดูง่าย แท่งเอ่อแกนค้ำจะเป็นสีเดียวกันกับฐาน แต่เดี๋ยวนี้ของปลอม แกนค้ำก็เป็นแบบใส คือแยกออกยากมาก คือมึงปลอมแบบ สาม เอ อะ Top Miller ปลอมแบบปลอมปลอมพี่จ๋า ปลอมจนเนียน บางตัวสีเหมือนของแท้เลย วันนี้ผมจึงจะเอาตัวนี้มารีวิวให้ดู คือผมได้มาเป็นมือสองนะ เผื่ <coughs> อใครอยากทราบราคาตัวนี้นะ มือสองผมได้มา สองร้อยห้าสิบ บาท ไม่มีกล่องของครบ ส่วนใหญ่คนจะซื้อมือสองต้องเข้าใจก่อนนะว่า มือสองนี่คือเขาอาจจะรับมา เขาอาจจะมีของเขาเก็บเอง แกะเองแล้วทิ้งกล่อง หรือเขาอาจจะไปกว้านซื้อมาจากญี่ปุ่น ซึ่งบางตัวคนญี่ปุ่นเขาจะกาวฐานไว้ก็คือเนี่ย ถ้าแยกส่วนออกมานะ มันจะเป็นอย่างนี้ เอาเดี๋ยว ถ้าแยกส่วนออกมามันจะเป็นอย่างนี้ อ่า อย่างนี้ เป็นสามชิ้นแบบนี้ กาวฐานคืออะไร ก็คือการที่คนญี่ปุ่นเขาจะหยอดกาวลงไปตรงร่องตีนตรงนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปกับแท่งตรงนี้ นี่เห็นไหม ที่มันมีโดๆขึ้นมา เสียบปุ๊บ กับกาวให้มันติดกันไว้แบบนี้ ถามว่าเพื่ออะไร คำตอบก็คือเพราะว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเขา ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าไงนะ มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวบ่อย แล้วเวลาแผ่นดินไหวเนี่ย ถ้าเขาไม่กาวฐานไว้เวลาปุ๊บแผ่นดินไหวของสั่นตกปุ๊บของมันแยกส่วนอย่างเงี้ย บางชิ้นมันอาจจะหายไป หรือว่าฐานกับแกนค้ำมันอาจจะไม่ตรงกัน นี่ก็คืออีกจุดสังเกตหนึ่งของของแท้นะฮะ เดี๋ยวจะมาอธิบายฟังทีหลังอะเข้าใจไว้ก่อนว่าทำไมเขาถึงต้องกาวฐานเนาะอ่ะมาดูจุดสังเกตของแท้ดูอย่างไร อันดับแรกเลยง่ายๆ เบิ่งฐานจ้ะ ดูฐาน ของแท้แกะมา ถ้าเกิดไม่มีกล่องไม่มีอะไรเลยนะ มาแบบนี้เลย มาโล้นๆเลย ดูฐาน นี่ สังเกตที่ฐาน กล้องไม่โฟกัสเดี๋ยวนะอ่า ตรงฐานจะมีคำว่า เห็นไหม made in China มันไปโฟกัสอะไรวะเนี่ยตรงฐานจะมีคำว่า made in China ลางๆ เห็นไหม ส่วนเลข เจ็ด เอ เนี่ย อืม ก็คือรหัสของฐานกับเสาค้ำเดี๋ยวนะ กล้องไปโฟกัสอะไรวะเนี่ย คุณจะเห็นนะฮะ เจ็ด เอ คือถ้าอยากรู้ว่ามือสองเนี่ย เสากับฐานเนี่ย มันจะตรงกันไหม ให้ดูอย่างนี้เลยฮะ นี่เห็นไหม เจ็ด เอ ตรง ตรงแกนค้ำจะเป็นเลข เจ็ด เอ ตรงฐานก็จะเป็น เจ็ด เอ เหมือนกัน ก็คือฐานกับตัวค้ำรหัสต้องตรงกันเนี่ย เจ็ด เอ ก็คือนี่แหละ เวลาเราอยากรู้ว่าฐานถูกโมมาไหม แบบบางคนหลอกขายก็มือสองของครบแต่จริงฐานกับตัวค้ำแม่งเอามาจากตัวไหนก็ไม่รู้แยกกันมาแต่ละส่วน อืมเราก็จะรู้ได้จากการดูรหัส นี่คืออีกหนึ่งจุดในการดูของแท้กับการดูว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาลักไก่หลอกขายแล้วหรือเปล่าว่าของครบมือสองของครบฐานตรงตัวเสาค้ำตรงตัว ถ้าตรงจริงรหัสสองอันนี้ต้องตรงกัน แล้วของแท้ก็ต้องมีรหัสด้วยอ่าของแท้ต้องมีรหัสที่ฐานกับแกนเสาค้ำอีกจุดสังเกตหนึ่งในการดูของแท้คืออะไร ไม่ยากครับ ดูที่ตัว figure ไม่ได้ให้ดูการลงสีนะว่าของแท้ลงสีสวยกว่าของปลอมไม่นะ บางครั้งของปลอมแม่งลงสีดูดีกว่าของแท้เยอะ แต่เราจะให้ดูอะไร ดูตราปั๊มครับ ทุกตัวจะมีตราปั๊มนี่อย่างลูฟี่เนี่ย เห็นไหมจะมีตราปั๊มที่หลัง อ่า Made in China บางตัวตราปั๊มก็จะซ่อนอยู่แบบบางตัวนะ อาจจะซ่อนแบบหลังหมวกตรงนี้ ใต้ตูด ใต้สะดือคือแบบมันต้องมีตราปั๊มครับ มันต้องมีสักจุด มันจะซ่อนอยู่สักจุดในตัวโมเดล ถ้าเป็นของแท้จะมีตราปั๊ม นี่คืออีกจุดหนึ่งที่เราจะดูของแท้ได้ ในกรณีเราซื้อมือสอง ไม่มีกล่องนะ อ่า อันนี้จริงๆผมได้มือสองมาแต่เขาไม่ได้แจ้งผมว่าเขากาวฐานไว้ ผมก็หน้าด้านดึง ดึงปุ๊บสีหลุดติด ก็แทนที่จะแจ้งเนาะ <laughs> เขาคงไม่รู้หรอกมั้งเหมือนเขาไปเหมามาจากญี่ปุ่นถูกๆอะไรเงี้ย แล้วก็เอามาขายต่อ เขาไม่ได้เช็คก็มันกาวฐานแหละมั้ง <laughs> ไอผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ทำไมมันแน่นอย่างวะ ปกติมันไม่แน่นขนาดนี้นี่หว่า ไอผมก็พยายามดึงดึงดึงแล้วดึงอีกหลุดปุ๊ดอ๋อกาวฐาน โถสภาพดีนะไม่ขาขาด อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาของแท้ แบบมีกล่อง มารีวิวให้ดู จะได้เข้าใจว่า ของปลอมกับของแท้แบบมีกล่องมันต่างกันอย่างไร วันนี้รีวิว กับแนะแนวการเลือกซื้อ WCF แบบมือสองไม่มีกล่อง ให้คนที่อยากจะลองสะสม อยากจะเพิ่งเข้าวงการได้รู้กันก่อนว่า เอ๊ะ ถ้ากูจะซื้อมือสองแบบไม่มีกล่องนี่ ดูยังไงนะ ถึงจะเป็นของแท้ของปลอม อือฮึ ก็ตามที่ผมแนะแนวไว้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ใครชอบก็ กดถูกใจ ใช่กดแชร์ ไม่ชอบก็ dislike กันไปเนาะ มีคำถามอะไรก็ พิมพ์ทิ้งไว้ ถ้าว่างผมจะเข้ามาตอบนะครับ แล้วทำไมผมจะไม่ว่างล่ะ สวัสดีครับ